สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า King Power เวอร์เวอร์เวอร์จะก้มทำไมเหนื่อย โอเคฮะ เกม MMORPG ครับ สุดล้ำบนมือถือสมาร์ทโฟนที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ มีระบบเจ๋งๆ มากมายที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย โอ้โห ภายในเกมนี้นะครับจะมีอาชีพทั้งหมด สี่ สายอาชีพด้วยกัน ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย อาชีพแรกของเราเลยครับคืออาชีพสายนักล่าครับ ตามด้วยอาชีพสายนักรบ และขาดไม่ได้เลยคืออาชีพสายนักเวท และแน่นอนกับอาชีพสายบาทหลวงครับ และในวันนี้เราจะใช้อาชีพสายนักล่ากันครับ ระบบฟีเจอร์สุดเจ๋งภายในเกมนี้ที่เราภูมิใจเสนอนั่นก็คือ ระบบ เอ ไอ ครับ หรือหลายๆคนเรียกติดปากกันว่าบอทนั่นเอง ถ้าใครไม่รู้จัก เอ ไอ ก็คือระบบบอท เอ ไอ นะ ไม่ใช่ อาร์ โอ อี โอเค ซึ่งระบบนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็อยากมีเลเวลสูงสูงกับเขาบ้าง วิธีเริ่มใช้ระบบ เอ ไอ ดูจากทางมุมขวาบนของจอใกล้ๆ map อ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะอ่ะดูนะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วก็จะมี pop-up เมนูขึ้นมาอีกให้เซตค่าต่างๆครับ เปิดระบบ เอ ไอ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้บอทเพิ่ม เอช พี หรือว่าเลือด และ เอ็ม พี หรือว่าค่ามานาของเราเนี่ย ตอนที่ลดลงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถเซตได้เลยว่าเจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ และสามารถเซตค่าอื่นๆได้อีกมากมายครับ ยาไม่พอซื้ออัตโนมัติได้อีกด้วยเมื่อยาเราหมดระบบจะจัดซื้อยาให้แบบอัตโนมัติเลย โอ้โห มันโทรสั่งหรือไง แต่ระบบนี้เราต้องเป็น วี ไอ พี ขั้นสองนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ ซ่อมอัตโนมัติก็ไม่ต้องกลัวของพังอีกต่อไป ระบบจะซ่อมอุปกรณ์ให้เราทันที เมื่ออุปกรณ์เราเสียหาย แต่อันนี้ระบบจะต้องมี วี ไอ พี ขั้นสามขึ้นไปถึงจะใช้ได้เท่านั้นนะครับและทีเด็ดคือสามารถตั้งค่าคำพูดระหว่างเปิด เอ ไอ ได้อีกด้วย เอ๊ะ จะเปิดเพื่อให้บอททักกันหรือไง สามารถตอบโต้ข้อความเวลาคนทักมาได้ครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย เมื่อเราลองตั้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เราลองมาใช้กันเลยดีกว่าครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือระบบการทำ quest ครับ เพียงแค่คุณจิม จิ้มครับผม ซึ่งในเกม MMORPG หลายๆเกมครับก็ต้องมีการทำ quest อยู่แล้ว มีการรับ quest ส่ง quest ต้องเดินหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นๆ อาจจะหายาก แต่ในเกมของ King Power เราสามารถจิ้มเมนูย่อยทางซ้ายมือของจอครับ เมื่อเราจิ้มลงไปแล้วเนี่ย ตัวละครจะเดินไปรับ quest ให้เราทันทีครับ ถ้าเป็น quest โจมตี monster ตัวละครก็จะเดินไปใน map เพื่อจะโจมตี monster ตัวนั้นให้เราแบบอัตโนมัติอีกเช่นกัน เพียงเท่านี้คุณก็จะเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดายแน่นอน ภายในเกมยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆอีกมากมายเลย เอาไว้เดี๋ยวมาติดตามกับเราในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย บาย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 เฮ้ย